สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Mozzzy นะครับ ก็วันนี้เราอยู่กับเกม FC Online นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Full Team AC MILAN ว่าตอนนี้ยังน่าเล่นกันอยู่ไหมนะครับ วันนี้ผมจะรีวิวเน้นๆเลยนะครับ ก็คือ AC MILAN ชุดเนี้ยผมบอกเลยว่าโคตรเท่แล้วก็โคตรเก่งมากๆนะครับ11ตัวจริงนะครับกองหน้าเริ่มเลยนะครับที่ขาดไม่ได้สำหรับ AC MILAN นะผมรู้สึกว่ามันก็ต้องใช้อะต้องใช้เลย R9 นะครับ ปี UT ซึ่งแบบปีนี้ราคา 250 ล้าน ก็คือเก่งตามราคาเลยครับ แล้วก็ CF นะครับ เป็นกุลิตนะครับ เป็นปี Wonder Boy ความเก่งก็เอาเรื่องเหมือนกันครับ ปีกซ้ายนะครับ เป็นกาก้าปีบัลลังดอร์นะครับ ปีขวาครับ เป็นบาโจนะครับ เอาจริงๆผมรู้สึกว่าแบบความเร็วมัน137นะ แต่พอเล่นจริงๆผมรู้สึกว่าแบบบางจังหวะแตะหายแตะหายอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ช้าอะไรขนาดนั้นนะครับ กลางรับ 2 ตัวครับ แฟรงค์ไลกาดกับเอสเตียง AC MILAN นี่แบบผมรู้สึกว่ายังไงก็ต้องเอสเตียงครับ มันแบบมันแน่นมาก บางจังหวะผมแบบแทบไม่ต้องกดเข้าบอลอะ AI มันเข้าให้เอง เป็นปีไอคอน TM นะครับ แล้วก็แฟรงค์ไลกาดเป็นปี CU นะครับ ก็เล่นได้แต่ว่าบางจังหวะอาจจะช้าไป เราเน้นดักบอลเน้นเหลี่ยมบอลดีกว่าครับกองหลังนะครับ เป็นโรดิเกสฝั่งซ้าย ฝั่งขวาเป็นวอลเกอร์ครับเซนเตอร์แบ็กเป็นบาดินี่กับเนสตานะครับ คู่นี้แบบโคตรแน่นผมบอกเลย ถ้าเจอนักเตะบางๆนะครับแบบกระแทกนิดนึงอ่ะคือแบบฝั่งนู้นล้มหมดนะครับโกก็เป็นตัวลด AP นะครับ ก็ใครที่เป็นสาวกปีศาจแดงดำนะครับหรือ AC MILAN ที่กำลังหาทีมไต่ rank อยู่เนี่ยกำลังอยากจะแบบทำ Full AC MILAN อ่ะก็สามารถดูคลิปนี้ตัดสินใจกันว่าจะชอบตัวไหนหรือไม่ชอบตัวไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดู แล้วทีมนี้จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ
บาโจ
เป็นการเลี้ยงผ่านที่เข้า เฉียบขาด สวยทำประตูได้ เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ ผู้รักษาประตูหยุดได้ดี
ฮะ
ดร็อกบา กาก้า ได้ครอสแล้ว
เป็นม้า
อาซาวิ่งทำทางพื้นที่อันตราย
ช้าจัด
มันจะเป็นเขากำลังพับสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ พาบอลบุก ได้เฉียบขาด เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม ไปยังผู้รักษาประตู แล้วเป็นสกอร์พวกเขานำ
โรนัลโด กาก้า เอสเซียน
ประตูได้เซฟได้ดีทำประตูได้ เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง ทำประตูได้
ไรกา
เหลือเวลาอีก2 นาที
เอสเซียน
ทำประตูได้
มา
ไรกา กาก้า
โอ้โห
ไม่มั่วนะจ๊ะเราเห็น
ทำประตูได้
เอสเซียน
เขากำลังมองหาบอลอีกที เขาได้ฟรีคิก
ฟรีคลิก
มันอยู่ในตำแหน่งที่น่าลุ้นมากเหมือนกัน
เรโดลาโจ ฮะ
ฟรีคิกมหัศจรรย์โอ้ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์
กาก้า กาก้าบังลงดอนะครับ
กาก้า
โอ้เขาผ่านไปแล้ว มันต้องแบบนี้สิ ที่คมกริบ ทำประตูได้
ไรกา บาโจ ได้ครอสแล้ว
ทำประตู
กุลิต
ยิงได้ดี
เดลเปียโร
โอกาสมาแล้วแต่ ทำประตูได้
กุลิต
ซีดาน
แม่งเกมกาก
เดลเปียโร เนดเวด
บล็อกได้สุดยอด
เริ่มมาดริด
เดลเปียโร
นั่นดูเหมือนกับการป้องกันมากกว่า เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมากมันต้องแบบนี้สิ ทำประตูได้
จีครับ3-0 บาท
เดลเปียโร
โอ้เขาผ่านไปแล้ว เป็นลูกยิงของที่3
4-0 จ้า
เขาแฮตทริกได้เขาฟอร์มดีจริงๆ เป็นทีมนำที่ไม่ธรรมดาจริงครับเขานำแล้วพวกเขาสามารถพลิกเกมได้ ทำประตูได้
5-0
บาโจ
ทดเวลาเหลือแค่2 นาที การเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
อาน่า
หรือได้ที่
6-1
ทำประตูได้